สั้นเหลือแต่หางว่าซะ
เหลือแต่หาง
หางหนูว่าซะ
สับบ่มีบ่อน
สับบ่มีบ่อน เออ ดีใจ สามตัวบ่นี่ เต็มหม้อบ่นี่เนาะ
สาม สี่ สี่
สี่ตัว
เต็มถ้วย
บ่ได้กินอิ่มแล้วไปลอยกระทงต่อได้นี่ ตำเครื่องใส่อย่างดีเนาะ กับใส่หยังแน่นี่ฮะ
ข่า ตะไคร้ ต้นหอม
ข่า ตะไคร้ ต้นหอม ใบมะกรูด กลับมาแล้วลุงอ่ะ ว่าไปขายกระทงบ่แก่ เดี๋ยวรถไปเองก็บ่บอกเนาะ ไปฮอด สิฮอดรถแล้วว่า นับมา
เอาเฮ็ดหยังกันก่อนนี่ กินมะขามก่อนนะเนาะ จะว่าได ไหน
นี่น่ะ เดี๋ยว
นี่ยังฮะ
นี่แหละตัวมาเหลือ
แจ่วอิหยังอันนี้
มันหวานโพด
หวานโพดบ่
บ่ มันหวานแล้วก็สเต็ปแซม แต่ว่าตำบักหุ่งเขายังบ่ใส่น้ำตาล
มะขามนั่นนี่ฮะ เอา พ่อครัวตำเจ้าหาเด้อพี่น้อง โอ้ ผักของเราอยู่เด้อ โอ้ เป็นได้เจ้าว่า วันนี้ฝากไว้ยังลอยกระทงเด้อวันนี้เด้อ
อันนี้มันพ่อครัวหัวปลาเลย
เออ
พ่อครัวหัวหมา ลาลาทอดปลามาแก่นะ
โอ้
เดี๋ยวไปซื้อ ตอนนี้นะ เดี๋ยวไปซื้อเหล้ามาตอนนั้น เดี๋ยวขอให้หนูซื้อเหล้าเดี๋ยวกินแล้วเดี๋ยว มันตัวมันกูก็ปวดมือนะเนาะ
บอกนั้นไปเอาเหล้าขาวอยู่
ที่กันว่าแล้วไปกันโอ้น้ำเอ้ยบุญโดนทับ
ยอด
ผู้อื่นมาบอกเล่น ผู้อื่นมาบอกเขาเล่น ให้เอาไปซื้อมาใหม่อีกเล่น วันหนึ่งเกือบเบาๆแล้ว เกือบแล้ว นำหนึ่งว่าสามในใจมันก็หนึ่งสองสามไปของน้ำเราอยู่พอดี คันมาบอกนี่เรื่องเลยเด้ เรามาไม่ได้กินยาพ่นตาเด้อ แต่ไอ้ปวดหูไม่ได้กิน ถ้าเป็น บอก เห็นแล้วเดี๋ยวว่าไอ้ปวดนะ ขาวจอดขาว เราต้มนากล้อง
เฮ้ย มันมีเราต้มได้นี่
เตี้ยนึกว่าเราต้ม โอ้โห ตัวยังมาขาเขาได้ เขาเฒ่าแล้วเขาทองตาย พูดไปเรากินข้าวแล้ว
มันจ่วยๆนะ
กับแกะหมดเลยฮะ
มันจ่วยๆนะนี่
ทอดปลา เกลือกัน
เราก็เฮ็ดเนี่ย
โอ้ พวกเก่าพี่น้อง บอกได้คำเดียวว่าแซ่บตั้งแต่ฟัก
แซ่บตั้งแต่กินมันเนาะ หนูบ่ได้กินจักเทื่อใด
เป็นไงจ้ะวะ
เป็นตาแซ่บอยู่
หนูนานี่เนาะ
หนูนา
บ่าวมาแต่ไสก่อน
มาแต่เมืองร้อยเกินพี่น้องเอ้ย
ร้อยเกินคือหยัง 150
150
มาแต่ร้อยเอ็ดเนาะ อาจสามารถ
อาจสามารถ แถวอาจสามารถ
มาแต่อาจสามารถเด้อพี่น้องเอ้ย หนู
หนูแถวนั้นหลาย
ผักของเราอยู่ไหน เจ้าของหนูเพิ่นเด้อครับนี่ผม เดี๋ยว บ่าวกล้อง กล้องหน้าไหลเด้อนี่เนาะ กล้องหน้าไหลเด้อเนาะ
กล้องหน้าไหล
กล้องหน้าไหล
กล้องน้องไหล
น้องไหลเนาะ
เออ ห้องก็ได้
ไหลให้เขาเบิ่งเนี่ย เป็นได้กล่องน้องไหลไปได้ อุ้ย
บ่แม่นหวยเด้
ก็ลองเบิ่งอยู่ได ได้ปลาไหลมาตัวใหญ่ หนูก็หนูนาอย่างดีเนาะ
เยอะพี่นะ
เอาหนูคลุกเข้ากับ
ไปแล้ว
ใส่ยัง เอาไปใส่ โยนใส่ที่ไหนไป ใส่บ่ นี่ จะได้เด้อมิน
บ่หืน บ่หืน
เหมือนตำบักหุ่งนะเว้ย
ปลาร้านิดหน่อยมันซะ อู้
จังนัว
นี่หอมเลยเด้อบัดนี้ คลุกเข้าให้เข้ากันว่าซั่น
หัวมันแห้งบ่ที่หยอดน้ำ
กินแล้วไปลอยกระทง ได้อยู่วะ
เนาะ พอแล้ว
หอมเลยเนาะ
หอมเลย
หอมเลยขัวได้ก่อนเนาะ
เลย เลย
เติมน้ำ เติมน้ำโค้กเนาะ เติมน้ำโค้กเนาะ
น้ำขวดโค้กพี่น้อง
เป็นได้จ้ะวะ
ลอยน้ำเกลือแค่หัวบัดนี้
หอมเลยเด้อบัด หอมเลยเนาะ
น้ำมันก็ โอ้ คนหลายหลาย
เอ้ย ใจเย็น ใจเย็น ให้มันแห้งไว้เติม
คอยเติมไปบ่ เดียวโดดหน้ามันเต็มเลย
นี่เกี่ยวแล้ว
เครื่องเต็มหม้อกัน เจ้าได้แจ่วบองมา นี่แจ่วอันนี้ ผักก็มีเด้อ เต็มหม้อผัก ได้อยู่ปะ
หยอกกันแล้วเนาะ
อ้าว ลืมใส่ขั่วตัวนี้
ใส่มันมายัง
เออ หัวนัว
โอ้ย หวานเนาะ
มันใจอย่าหอมเลยเนาะ
กล้องก่อนนะ บ่ได้ตีว่าเขาจ้างนะ เขาก็สิแม่ง เอ้ย
ปลาใส่ผักก่อน
ใครว่าเขาจ้างเขาก็สิตัวไหน ตั้งแต่พ่อตาเธอน่ะ พ่อเฒ่าแท้ม ย่อง ย่องอ้อมบ้านละห้อง ลูกเคยเห็นนะกิน
เออ
ลูกเขยกับบ้านย่องมาเนี่ย ลูกเขยกับบ้านย่อง
โตอีหยัง
เอ้ย ถาดคั่วหนูเด้อพี่น้อง
เนี่ย ปีนี้กำลังรอบแรกนะครับ
รอบแรกของปี
รอบแรกของปี
ครับ
หาความแซ่บอย่างนี้บ่มีอีกแล้วครับ ในฤดูกาลบ่ยังไง
แซ่บสุดเลยนี่ฮะ
นี่แหละครับ สุดยอด สุดยอด
มา มา มาสิ มา มา มา
คำแรกของปี
คำแรกของปีอยู่เลย
อยู่กับวันลอยกระทงเลยครับ กินหนู แล้วจักหน่อยก็มาหาหลานหนูคือกันครับ ฮะ หนูมหาลัยเลยครับ
ทำไมนะเนาะ จัดมาก่อนพี่น้อง คั่วหนูว่าซั่น
เอาไว้ในงานนี้ครับ
<laughs>